ครับบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็น ดอกนางพญาเสือโคร่งนะครับ ตอนนี้สลัดใบก็เริ่มออกแล้วนะฮะเริ่มเนี่ยตอนนี้ข้างทางเริ่มออกแล้วครับ ไม่ค่อยถนัดนะครับ เอาถ่ายขับรถด้วยถ่ายไปด้วยนะครับ อันตรายนะฮะก็ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มแตกใบนะฮะแตกดอกนะครับ แตกดอก สีชมพู เนี่ยฮะด้านซ้ายมือนะครับ ก็เริ่มเห็นแล้วนะฮะ อันนี้ที่ใบร่วงนะครับก็ใช่หมดเลยนะครับ นางพญาเสือโคร่งที่แตกใบก็มีแล้วนะฮะแตกดอกก็มีแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะฮะ หาที่จอดเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ อ้าวดอกบัวตองก็ยังมีอยู่นะฮะ ก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะครับ ดอกบัวตองหมดก็เป็นนางพญาเสือโคร่งแทนนะครับ เอานะครับ วิว อยู่ตรงจุดป้าย ของ wianghaeng นะครับป้ายทางเข้านะครับ เป็นไงครับวิวสวยไหมครับ นะครับ นี่ถนนครับ ตรงนี้ตรงป้ายนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ดอก นางพญาเสือโคร่งนะครับตามมาเลยครับ โอ้โหทางนะครับนี่ทางนะครับ อ้าวคันตุกะ2ตัว <laughs> นะครับ อันนี้ก็ ยินดีต้อนรับสู่อำเภอเวียงแหงนะครับ นี่ฮะ นี่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะ สีชมพูนะครับ ตรงนี้ก็มีครับ ตามไปดูใกล้ๆเลยนะครับ โอ้โห ต้องระวังหน่อยนะครับ นี่ครับต้นโอ้โหโดนบากไปแล้วนะครับ สงสัยเอาไป ทำ ดองยานะครับ ดองเหล้านะครับนี่นะครับใบมันนะครับ ใบแล้วก็ดอกแล้วออกดอกแล้วนะครับแตกดอก สีชมพูสวยนะครับขึ้นมาแล้วครับ นี่เพิ่งกำลังเริ่มนะฮะกำลังเริ่ม แต่ปกติมันจะออกสายกว่านี้นะฮะ ปีนี้แปลกๆแล้วครับสงสัยอากาศจะเพี้ยนนะฮะ ออกก่อนนะครับ ให้ดูแถบนี้ออกประมาณ 4-5 ต้นนะครับยังไม่ออกหมดนะฮะ เอานิดเดียวเองนะครับ เลื่อนมานะฮะ นี่ก็มีครับนี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นะครับ นี่ครับ นี่ทั้งต้นเลยนะฮะ นี่ครับ เฉพาะกิ่งนี้นะฮะ นี่ครับดอกมันครับ นางพญาเสือโคร่งนะครับ ฉายาเขาก็ ซากุระนะครับดอกซากุระเมืองไทย เป็นไงครับ ฉากด้านหลังก็เป็นดอยเขานะครับ เห็นไหมฮะ สวยมากเขาหลายชั้นมากครับ เห็นริบๆนั่นดอยหลวงนะครับ ของเขตเชียงนี่เราถ่ายตรงป้ายอำเภอเวียงแหงนะครับ ถ่ายตรงที่ ดอก นางพญาเสือโคร่ง กำลังเริ่มบานนะครับ ตอนนี้ก็ดอกบัวตองก็มีอยู่นะครับ ใครจะมาก็มานะครับ ข้างหลังป้ายก็จะเป็นดอก ต้นนะฮะต้นนางพญาเสือโคร่ง นี่ครับป้ายอำเภอเวียงแหงครับ ข้างหลังเลยครับนี่ครับ นี่ต้นมันนะครับ นี่ฮะ บางต้นก็ใบยังเต็มอยู่นะยังไม่สลัดใบเลยนะครับ บางต้นก็สลัดใบละ บางต้นก็มีดอกละนะครับ แต่ข้างหลังป้ายยังไม่สลัดใบเลยนะครับ นี่จะคงใสออกช้ากว่าใครนะฮะ หลัง ต้น นี่ก็จะเป็นต้นสนนะครับ นี่ฮะสูงเลยครับ ท้องฟ้าสวยไหม นี่แถว จุด พักนะครับจุดพักตรง เขตรอยต่อนะครับรอยต่อของเวียงแหงเชียงดาวนะครับ เนี่ยถ้าขึ้นมาตอนเย็นๆ ไป3ไป4ได้ก็เจอ ดวงอาทิตย์เต็ม นี่ก็เป็นวิวดอยนะครับ นี่ก็เส้นทาง wianghaeng นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราขี่ตามรถ <coughs> กระบะไปหนึ่งคัน <laughs> ก็เป็นภูเขาทั้งนั้นนะครับใครอยากชอบวิวภูเขานะก็ ทั้งสายนะครับ56 กิโลนะเป็นภูเขาทั้งนั้นนะฮะ อิ่มเลยฮะใครชอบภูเขานะครับชอบดอยชอบภูเขา อิ่มจนอ้วกนะครับ <laughs> ถ้าใครเมารถนี่ก็คงต้องกินยามาก่อนนะครับ
ท่องเที่ยวไปแดนไทยชายแดน ดินแดนแฟนและรัง ดังดาวทองผู้คนต่างชื่นชื่น ทุกทางเหนือต่างเชียร์ดาวเลี้ยวเข้า ผ่านใจช้ามุ่งหน้าตามป่าเขา ถึงเรา ประตูแดน และแต่ป่าไฟ